สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ตอนนี้แอดมายืนอยู่บริเวณใต้สะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ วันนี้มารอขบวนด่วนที่ 86 นะครับ ได้ข่าวว่าล่าช้า 154 นาทีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับขบวนด่วนที่ 86 นะครับ ต้นทางนครศรีธรรมราชไปทางกรุงเทพนะครับ ออกจากต้นทางนะครับ ของวันที่ 24 กรกฎาคม 2565 นะครับ เวลา 15:37 นาทีนะครับ ถือว่าออกจากต้นทางช้า 17 นาทีนะครับ เพราะว่าตามตารางแล้วขบวนด่วนที่ 86 นะครับ ต้องออกจากนครศรีธรรมราชในเวลา 15:20 นาทีนะครับ สำหรับขบวน ตอนนี้นะครับ ขบวนมาถึงสถานีบ้านโป่งแล้วนะครับ ด้านหน้านี้นะครับ ห่างจากจุดที่แอดยืนประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ถึงบ้านโป่งในเวลา 8:31 นาทีนะครับ ของวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 แล้วออกจากสถานีบ้านโป่ง ในเวลา 8:33 นาทีนะครับ ล่าช้า 154 นาทีเลยทีเดียว มาแล้วนะครับสำหรับขบวน ด่วนที่ 86 นะครับ นครศรีธรรมราชกรุงเทพนะครับ เพื่อนๆเห็นไกลๆนะครับกำลังจะลอดสะพาน เกือกม้านะครับ ชุมชนบ้านดงยางมาแล้วนะครับ วันนี้แน่นอนทำขบวนโดย Alsthom นะครับ สวยงามเลยทีเดียวเหลืองอลามเลยนะครับกำลังลอดสะพานเกือกม้ามาแล้วนะครับ Alsthom 4214 นะครับ นี่นะครับ 4214 นะครับทำขบวน ด่วนที่ 86 นครศรีธรรมราช กรุงเทพนะครับ วันนี้พ่วงรถแอร์มาทั้งหมด 4 คันนะครับ ชั้น 1 มา 1 คัน ชั้น 2 มา 3 คันนะครับสำหรับขบวนด่วนที่ 86 นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ถ้าหากว่าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ